ร้อน
ร้อนเลย
คัน
ไม่
เจเพรสช่วยได้อึดอัดไม่สบายตัว
ไม่
เจเพรสช่วยได้ กางเกงในอับเหม็น
ไม่
เจเพรสช่วยได้ อกหักเสียใจ เจเพรส ช่วยคุณได้แค่ซับน้ำตา แต่ถ้าไม่อยากโดนบอกลา ต้องใช้กางเกงชั้นในชาย J.PRESS รุ่นล็อกเป้า แพ็ค สาม ตัว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ซื้อได้แล้วที่ห้างสรรพสินค้าโลตัสและบิ๊กซีทั่วประเทศ เจเพรส สบายหนุ่ม